ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณสี่แยกราหุลหมู่ที่ สี่ บ้านราหุล ตำบลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีชาวบ้านในพื้นที่หลายครอบครัวพากันยึดอาชีพร้อยพวงมาลัยขายกับผู้ที่สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวจึงเดินทางไปที่ร้านขายพวงมาลัยของนายวีรยุทธ์กล้าแรงอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนเองและครอบครัวนั้นยึดอาชีพร้อยพวงมาลัยขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของแต่ละวันจะแบ่งหน้าที่กันร้อยพวงมาลัยในรูปแบบต่างๆเพื่อเปิดขายริมทางให้แก่ผู้สัญจรผ่านไปมาและนำไปเดินขายกับผู้ที่จอดรถติดสัญญาณไฟแดงซึ่งส่วนใหญ่มักนิยมซื้อไปบูชาแม่ย่านางหน้ารถและบางส่วนก็ซื้อกลับบ้านไว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และใช้ไหว้พระขอพรตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งในช่วงวันปกติธรรมดาหรือไม่ใช่ช่วงเทศกาลนั้นจะขายพวงมาลัยได้เฉลี่ยวันละ สามสิบถึงสี่สิบ พวงโดยในช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาพบว่ามียอดขายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึงวันละกว่า หนึ่งร้อย พวงเลยทีเดียว เนื่องจากมีผู้เดินทางกลับภูมิลำเนา รวมถึงมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลผ่านเส้นทางดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นายวีรยุทธ์ยังบอกต่อว่าพวงมาลัยของทางร้านนั้นจะใช้ดอกไม้ที่สดใหม่มีคุณภาพและมีให้ลูกค้าเลือกใช้ได้หลายรูปแบบ เช่นพวงมาลัยดอกพุธผสมดอกดาวเรือง พวงมาลัยดอกรักผสมดอกดาวเรือง พวงมาลัยดอกดาวเรืองล้วนๆ หรือจะเป็นพวงมาลัยดอกมะลิผสมดอกดาวเรือง พวงมาลัยดอกมะลิผสมกับดอกกุหลาบ หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถสั่งได้ โดยขายในราคาเพียงพวงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น นอกจากนั้นทางร้านยังให้บริการร้อยพวงมาลัยดอกไม้ตามสั่ง เพื่อใช้ในงานพิธีหรืองานมงคลต่างๆ ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดและจำนวนดอกไม้ที่ใช้ โดยมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันตามแต่ที่จะตกลงกัน
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ๋อคือคนเริ่มเดินทางเยอะขึ้นใช่ไหมครับ แล้วในช่วงวันที่หนึ่งมียอดสั่งจองเข้ามาเขาส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรครับ
ไปรถ
ไปไหว้รถ อืม
คือแบบไม่ต้องสั่งอ่ะพี่มายังไงก็ได้อะ
ครับ อ๋อมาซื้อที่ร้านได้เลย
คือว่าร้านมันเยอะไงพี่
ครับ
ร้านอะไรมันเยอะมาก
อืมสั่งเอาไงต้องสั่งกี่วันครับ
วันเดียว
วันเดียวก็ได้เลยเขานั่งร้อยให้เลยเนี่ยสมมติเขาเอาดาวเรือง
อ๋อวันเดียวก็ได้ใช่ไหม ราคาเดียวกันไหม
ไม่ค่ะ ถ้าสั่ง
อืม
ก็แล้วแต่มันจะ
ก็จะราคาเต็มเลย
อ๋อแล้วแต่ขนาดแล้วแต่อะไรอย่างงี้ด้วย
แล้วแต่ขนาดบางคนก็อยากได้ใหญ่
บางคนก็อยากได้ใหญ่บางคนก็อยากได้เล็ก
อ๋อเราจะแยกไว้เงี้ยเหรอ
จ้ะแยกแยก